สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ขุนช้างขุนแผนเป็นเรื่องราวที่เล่าต่อๆกันมาที่ท่านผู้ชมคงเคยได้ยินผ่านหูกันมาบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ซึ่งเรื่องราวของขุนช้างขุนแผนนะคะ มีทั้งเรื่องศึกรบและศึกรักค่ะ ในเนื้อเรื่องก็จะมีทั้งการเกี้ยวพาราสี การห้ำหั่นกันกับศัตรูนะคะ แล้วก็การตัดพ้อต่อว่าต่างๆ เรียกว่าครบอรรถรสเลยทีเดียวค่ะ เรื่องราวของขุนช้างขุนแผนนะคะ สอดแทรกเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมของคนในสมัยโบราณค่ะ เริ่มตั้งแต่การเกิด การเรียน การบวช การแต่งงาน จนไปถึงการเชื่อถือในโชคชะตาต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้นค่ะ ท่านผู้ชมเคยดูหนังซูเปอร์ฮีโร่กันบ้างไหมคะ ซูเปอร์ฮีโร่มีทั้งซูเปอร์ฮีโร่ฝรั่ง ซูเปอร์ฮีโร่ญี่ปุ่น แต่ว่าถ้าจะมีซูเปอร์ฮีโร่ยอดมนุษย์เชื้อสายไทยสักคนหนึ่งนัทคิดว่าขุนแผนเนี่ยเหมาะที่สุดเลยค่ะ ขุนแผนมีทั้งอาวุธประจำกายนะคะ มีกุมารทอง ดาบฟ้าฟื้น ม้าสีหมอก และยังสามารถที่จะมีวิชามนต์ต่างๆนะคะ สะเดาะกลอนประตูก็ได้ มีวิชามหาเสน่ห์ สามารถที่จะคุยกับภูตพรายหรือว่าปลุกภูตพรายขึ้นมาคุยกันได้ค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมย้อนเวลาไปดูเรื่องราวจากตำนานโบราณ ไปสู่เมืองที่เป็นต้นกำเนิดของวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ทวาราวดีศรีสุพรรณภูมิค่ะ
สุพรรณบุรีเป็นเมืองโบราณมีอายุไม่ต่ำกว่า 3,000 ปี เดิมชื่อว่าทวารวดีศรีสุพรรณภูมิ หรือพันธุมบุรี ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำท่าจีน ต่อมาพระเจ้ากาแตย้ายเมืองมาตั้งอยู่ฝั่งขวาของแม่น้ำ และโปรดให้มอญน้อยไปสร้างวัดสนามชัย และบูรณะวัดป่าเลไลให้ข้าราชการ 2,000 คนออกบวช และเรียกเมืองใหม่นี้ว่า 2,000 บุรี ครั้งถึงสมัยพระเจ้าอู่ทอง ได้สร้างเมืองมาทางฝั่งใต้หรือทางตะวันตกของแม่น้ำท่าจีน ชื่อเมืองเรียกว่าอู่ทอง จนสมัยขุนหลวงพะงั่ว เมืองนี้จึงถูกเรียกว่าสุพรรณบุรีนับตั้งแต่นั้นมา จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเมืองต้นกำเนิดของวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนอันเป็นวรรณคดีที่สำคัญเรื่องหนึ่งของชาติไทยนะครับด้วยเหตุนี้เองเมื่อเรามาถึงจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วเราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศต่างๆของวรรณกรรมเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นชื่อถนนชื่อตำบลชื่อบ้าน หรือชื่อของสถานที่สำคัญต่างๆในท้องเรื่องก็มีให้เห็นกันในปัจจุบันครับเช่น วัดป่าเลไลวัดแค ไร่ฝ้ายถนนนางพิมพ์ถนนขุนไกลบ้านขุนช้างและคุ้มขุนแผนครับ บ้านหลังนี้นะครับก็ถูกจำลองให้เป็นบ้านของคหบดีในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับก็ลักษณะของบ้านก็จะเป็นเรือนที่จะแบ่งเรือนแยกซ้ายขวาแล้วก็จะมีด้านหลังเอาไว้อีกด้วยนะครับ แต่เดิมเนี่ยครับบ้านหลังนี้ เป็นไม้ทั้งหลังครับแต่ตอนหลังก็ถูกบูรณะโดยเสริมคอนกรีตขึ้นมาด้วยเพราะว่าอายุของบ้านหลังนี้ก็23ปีแล้วครับ ก็จะจำลองให้เห็นนะครับว่าคหบดีในสมัยก่อนเนี่ยมีบ้านหลังใหญ่โตขนาดนี้นะครับแต่ในปัจจุบันนะครับบ้านหลังนี้ได้ถูกดัดแปลงเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วครับจะมีพวกเครื่องลายคราม ก็จะมีพระมีอะไรต่างๆรูปภาพเกี่ยวกับวรรณกรรมเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บริเวณของคุ้มขุนแผนแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ในบริเวณของวัดแค ซึ่งวัดแคแห่งนี้นะครับ เขาเล่ากันว่า มีอายุมากกว่า 500 ปี หรือเริ่มมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ แล้วก็วัดแห่งแรกที่ขุนแผนได้บวชก็คือวัดป่าเลไลครับ ซึ่งตอนนั้นได้บวชเป็นเณรใช้ชื่อว่าเณรแก้วครับ และที่วัดแคแห่งนี้คือวัดที่2ที่ ขุนแผนได้หนีมาร่ำเรียนวิชากับพระอาจารย์คง ซึ่งหนึ่งในวิชาที่ขุนแผนหรือเณรแก้วได้ร่ำเรียนนะครับ ก็คือการเสกใบมะขามกลายเป็นตัวต่อ คือต้นมะขามต้นนี้นี่เองครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในคุ้มขุนแผนกันดีกว่าครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงครับ ตามผมมาเลยครับ นี่ก็คือเรือนไทย 5 ห้องนะครับ ต้องเป็นผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์เท่านั้นนะครับ ถึงจะปลูกบ้านแบบนี้ได้ และเมื่อสักครู่ที่เราไปกันมาเมื่อกี้ที่บ้านขุนช้าง จะเป็นเรือนไทยแบบ 9 ห้องครับ ก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับ ว่าขุนช้างเป็นผู้ที่มีฐานะร่ำรวย เพราะเป็นถึงคหบดีครับ ครับแล้วก็ที่คุ้มขุนแผนแห่งนี้นะครับเสาเอกของที่นี่ก็จะคือเสาตะเคียนตกน้ำมันครับ ซึ่งว่ากันว่าถ้าใครมาทำอะไรไม่ดีบนเรือนแห่งนี้ก็จะเจอดีกันไปนะครับ หรือกล้องก็แล้วแต่ที่ว่ามาถ่ายรายการหรือทำอะไรพวกนี้ถ้าเกิดไม่ขออนุญาตก่อนก็จะถ่ายไม่ติดนะครับซึ่งหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันครับ สำหรับคุ้มขุนแผนแห่งนี้นะครับก็ถูกจำลองขึ้นมาเมื่อปีพุทธศักราช 2525 ครับ ก็เมื่อประมาณ 27 ปีที่แล้ว นะครับโดยตัวเรือนส่วนมากก็จะทำมาจากไม้ครับโดยเสาจะทำมาจากไม้เต็งรังครับผม พื้นก็จะเป็นพวกจำพวกไม้แดงนะครับ ส่วนพวกเก้าอี้หรืออะไรที่อยู่ตามนอกเรือนเนี่ยครับจะเป็นไม้เบญจพรรณครับ ก็จุดประสงค์ก็เพื่อไว้สำหรับท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับก็มาศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ของ วรรณกรรมของไทยนะครับผม